เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราไปขึ้นเริ่มเกม minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับอย่างแรกเลยนะครับก็มันก็จะเป็นแบบหกวิธีนะครับผมในการปกป้องบ้านของเรานั่นเองครับซึ่งมันจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยดีกว่านะครับผมก็อย่างแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบกับดักลาวาเนี่ยครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณผู้ชมเราก็จะมาสร้างอ่ะเป็นแบบบ้านจำลองก่อนนะครับเอาเป็นขนาดประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็จะมีตรงประตูใช่ไหมสมมติว่าเป็นประตูตรงนี้ละกันนะครับมาอย่างแรกเนี่ยเราก็จะขุดหลุมด้านหน้าก่อนนะครับเป็นประมาณแบบความกว้างสักสามบล็อกนะครับผมแล้วก็ขุดมันเลยโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ความลึกเนี่ยมันจะเป็นสามบล็อกนะครับผมลงมาอีกครับเอาล่ะตัวนี้ขุดไปเลยครับผมพอขุดหลุมเสร็จแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยนะฮะเราก็จะทุบตรงนี้เนี่ยเข้าไปสองบล็อกนะครับผมหนึ่ง สองครับแล้วก็เป็น sticky piston เนี่ยแปะไปตรงนี้เลยครับกับอ่าบล็อกหินนะครับผมหรือว่าจริงๆเนี่ยบล็อกอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเหมือนการ mark จุดไงแล้วก็เข้ามาด้านในนะครับเราจะวางคันโยกเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับผมเอาไว้แบบโยกปุ๊บเนี่ยอ่ะมันจะดันใช่ไหมโยกกลับเข้ามาปุ๊บมันก็จะแบบดึงเข้ามานั่นเองครับผมถามว่าทำทำไมนะเพราะว่าเราเนี่ยจะวางนั่งร้านไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็วางต่อมาเลยครับผมปุ๊บเอาให้มาเต็มเลยฮะวางเข้าไปเอาเป็นประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยด้านใต้ครับผมเราจะแปะเป็นลาวาไปเลยโอเคฮะก็น่าจะเป็นอ่ะประมาณนี้แหละครับผมแล้วก็ทำยังไงให้เนียนใช่ไหมแล้วก็จะแปะนี้ไปด้านบนครับ moss carpet นะครับผมหรือว่าพรมนั่นเองอ่ะแปะไปแบบนี้เลยครับผมเอาล่ะไหนดูซิเป็นไงคุณผู้ชมมันก็ดูแบบแนบเนียนแล้วนะครับแบบไม่มีอะไรอ่ะเหมือนเป็นพรมหน้าบ้านเฉยๆนะครับผมซึ่งมันก็แบบสามารถเดินได้ปกติด้วยนะครับแต่ว่าสังเกตนะครับผมว่ามันจะมีเสียงลาวาอยู่ใช่ไหมจริงมันก็มีวิธีอยู่นะครับผมที่แบบทำให้เสียงลาวาเนี่ยมันหายไปนะครับถ้าลาวาตรงนี้เป็น string เนี่ยมันก็น่าช่วยลดได้นะครับผมสำหรับเสียงรบกวนเนี่ยเอาล่ะน่าจะเป็นประมาณนี้ฮะเสียงลาวามันก็เงียบไปแล้วนะครับผมเป็นอะไรที่แบบแนบเนียนสุดๆเลยฮะใครจะไปรู้ล่ะครับว่าถ้าเราโยกอันนี้เนี่ยไอทางเดินของเราเนี่ยมันก็จะพังลงมานะครับเป็นกับดักนั่นเองคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราดูนะสมมติว่าผมอยู่ในบ้านแล้วกันแล้วแบบมีโจรเข้ามาครับผมผมจะดึงกับดักนี้เนี่ยให้มันตกลงมาครับอ่านี่ไงและนี่คือกับดักอ่าลาวาหน้าบ้านนะครับซึ่งจริงๆก็สร้างไม่ยากเลยนะครับผมสำหรับอย่างต่อไปเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบกำแพงที่ไม่มีวันทำลายได้นะครับผมซึ่งก็เป็นแบบว่าบันได stone brick แล้วกันฮะจะเป็นบันไดอะไรก็ได้นะครับผมแต่แบบอันนี้น่าจะเหมาะสุดละฮะและของที่ต้องใช้เนี่ยก็จะมีแค่บันไดกับน้ำเลยครับผมถามว่าทำยังไงใช่ไหมอย่างแรกฮะเราก็จะวางไปก่อนเลยครับผมซึ่งความยาวเนี่ยเอาเท่าไหนก็ได้นะครับสมมุติว่าประมาณนี้แล้วกันแล้วก็วางแบบนี้ครับผมให้มันแบบหักเลี้ยวมาเนี่ยแล้วก็วางกลับเข้ามานะครับปุ๊บอ่าเนี่ยให้มันรวมกันแบบนี้ครับผมซึ่งสังเกตนะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีให้วางน้ำใช่ไหมเราก็จะใส่ไปเลยครับปุ๊บอ่ะก็คือแบบวิธีวางเนี่ยเราจะวางน้ำให้เต็มมันด้านหนึ่งนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยวางแค่เดียวก็น่าจะพอเนี่ยครับผมอ่ะมันก็จะไหลมาเต็มแล้วฮะแล้วก็จะทำเพิ่มนั่นเองคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองนะครับวางเหมือนเดิมเลยตรงมุมเนี่ยเราจะวางให้มันเอียงใช่ไหมอ่ะแบบนี้นะครับแล้วก็วางเข้ามาครับผมเอาเป็นประมาณสักสามชั้นแล้วกันผมว่านี่วางแบบนี้ใช่ไหมอีกด้านหนึ่งก็แค่บล็อกเดียวนะครับซึ่งสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะเอาความสูงประมาณนี้ใช่ไหมแล้วเราก็จะปิดด้านบนนะครับวิธีวางก็คือให้เป็นแบบอ่าบันไดกลับด้านเงี้ยคุณผู้ชมอ่าวางให้มันเข้ามาแบบนี้นะครับให้มันโค้งครับผมทำเหมือนเดิมเลยแต่เป็นแบบกลับด้านนะครับปุ๊บอ่ะสำหรับด้านบนเนี่ยก็ถือว่าได้แล้วนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะใส่น้ำเข้าไปด้วยครับผมอ่ะเอาเป็นด้านหนึ่งก่อนใช่ไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งด้านนี้นะครับผมเรียบร้อยฮะเจ้านี้เราก็ได้กำแพงที่แบบไร้เทียมทานมาแล้วนะครับถามว่ามันไร้เทียมทานยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะลองวางระเบิดดูครับผมเอาให้แบบเยอะๆเลยอะสักด้านบนด้านข้างอะไรเงี้ยนะครับเอาหมดครับผมไหนดูซิมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเจ้านี้เราก็จะจุดไปดิครับไหนดูผลลัพธ์ดิมันจะเป็นไงบ้างครับผมระเบิดไปเลย สังเกตนะครับว่ากำแพงนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับผมเป็นไงคือรอบๆเนี่ยพังหมดใช่ไหมแต่ว่ากำแพงยังนิ่งอยู่เลยฮะโอ้โหเป็นแบบว่าสุดยอดกำแพงแห่งความแบบอึดจัดๆนะครับก็คือ ที เอ็น ที เนี่ยมันระเบิดใส่น้ำมันจะไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะนั่นแหละฮะข้างในนี้เนี่ยมันก็มีน้ำอยู่นะครับผม ที เอ็น ที ก็เลยทำอะไรกำแพงนี้ไม่ได้ฮะเป็นเลยที่แบบโกงจะจัดอะกำแพงไร้เทียมทานครับผม ที เอ็น ที ระเบิดยังไงเนี่ยมันก็ยังนิ่งนะครับดูดิรอบๆคือแบบพังหมดแล้วอะกำแพงยังสุดยอดอยู่เลยฮะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นแบบว่าระเบิดลูกธนูกันนะครับผมมันก็จะแบบจัดการม็อบในวงกว้างได้นะครับมาอย่างแรกครับผมเราจะขุดหลุมไปก่อนเลยครับเป็นแบบว่าสามคูณสามนั่นเองซึ่งอย่างแรกเนี่ยเราก็จะวางน้ำไปก่อนเลยนะครับผมให้มันเต็มฮะแล้วก็ตรงกลางเนี่ยวาง ที เอ็น ที ขึ้นมาสองอันนะครับแบบนี้ครับผมแล้วก็รอบๆเนี่ยจะเป็นแบบว่า dispenser นะครับแปะไว้สี่มุมเลยครับผมปื๊บประมาณนี้แล้วก็ยัดลูกธนูเข้าไปครับเอาเป็นแบบว่าอย่างละชุดก็พอแหละใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อย่างต่อไปครับผมเราก็จะ observer เนี่ยวางด้านนี้นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งตรงข้ามกันครับผมอ่ะให้ลูกศรเนี่ยมันเป็นแบบชี้คนละด้านนะแล้วมันก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะครับอ่าและจากวันนี้เนี่ยก็คือรอนะครับให้แบบลูกธนูเนี่ยมันหมดนะครับผมซึ่งลูกธนูเนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะมาปักที่ ที เอ็น ที แบบนี้เลยฮะเอาล่ะเหมือนจะเริ่มหมดแล้วนะครับโอเคพอหมดเนี่ยเราก็จะไล่ทุบออกไปเลยครับผมปึ๊บไม่เอาแล้วฮะถามว่าทำยังไงต่อใช่ไหมเพราะว่าอย่างแรกเนี่ยผมจะเสกแบบม็อบเอาไว้รอบๆแล้วกันเอาเป็นน้องหมูแล้วกันนะครับผมวางไว้รอบๆนี้ครับปึ๊บไหนดูซิมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับมันจะโดนหรือเปล่าวิธีในการจุดเนี่ยก็คือจุดข้างล่างก่อนนะครับแล้วก็ค่อยจุดด้านบนนะครับผมจุดอันล่างก่อนใช่ไหมแบบนี้นะครับแล้วก็เอาด้านบนด้วยครับผมไหนดูซิเป็นยังไงระเบิดไปดิครับนี่ลูกธนูเนี่ยมันก็จะกระจายออกมาแล้วนะครับเป็นไงสุดยอดจัดนะครับผมและนี่คือระเบิดลูกธนูเนี่ยโดยไม่ต้องใช้ mod เลยนะครับแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปฮะอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่ากับดักพิษในบ้านนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยมาสร้างในบ้านนี้เลยแล้วกันนะครับมาไหนดูซิมันจะเป็นยังไงอย่างแรกนะครับเราก็จะขุดตรงนี้ไปเลยครับผมปื้อเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ด้านในเนี่ยเราก็จะใส่น้ำไปเลยครับปื้อประมาณนี้ครับผมก็คือใส่ปลาปักเป้าเนี่ยเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ปิดพรมครับผมอ่ะอันนี้คือแบบง่ายจัดอะปิดพรมมานะครับปื้อประมาณนี้ครับผมเอาล่ะถือว่าได้แล้วฮะเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันเลยดีกว่าสมมติว่าเป็นลุง villager แล้วกันอยู่ในบ้านเนี่ยครับผมไหนดูซิเป็นยังไงเฮ้ยลุงไม่เป็นไรเหรอวะแล้วถ้าเป็นเราล่ะจากวันนี้นะครับเดินเข้ามาครับผมนี่เราก็จะโดนพิษแบบนี้เลยฮะ <laughs> เป็นกับดักที่แบบโหดร้ายจะจัดเนี่ยครับผมถ้าเป็น player เดินเข้ามาเนี่ยยังไงก็ตายนะครับแล้วแบบยิ่งมันเยอะเนี่ยเห็นปะ damage จะแบบโอ้โหทวีคูณเลยฮะตายครับผมเจ้านี้ตายเฮือแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมเราก็จะมาสร้างเครื่องยิงปืนกลในเกม Minecraft นั่นเองครับผมซึ่งเอาไว้แบบปกป้องเราจาก monster นั่นเองฮะไหนดูซิสมมติว่านี่คือบ้านของเราใช่ไหมแล้วก็เราจะสร้างเครื่องนี้เอาไว้ครับผมสร้างไว้ตรงนี้ดีกว่าที่โล่งๆนะครับเราก็จะวาง dispenser ไปก่อนเลยครับปึ๊บวางขึ้นมาเอ้ยได้ไม่ใช่เอาเป็นแนวนี้นะวางเข้ามาเป็นแบบว่าตัวบวกนะครับผมนี่ตัวบวกแบบนี้เลยแล้วก็มาดูที่ด้านหลังครับผมเราก็จะแปะบล็อกอะไรก็ได้เนี่ยเพิ่มไปอ่ะสี่อันแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางนี่เนี่ยแปะ redstone dust เข้าไปครับผมข้างๆก็จะเป็นรีเวอร์นะครับยกเอาไว้ก่อนเลยอ่ะมันก็จะเป็นการยิงแบบลูกธนูใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเรามายัดลูกธนูแป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บใส่ให้หมดเลยครับผมอันนี้จะเป็นแบบปืนกลฮะซึ่งบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยยิงรัวจะจัดนะครับอ่าโอเคแปะบล็อกไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็รอบๆเนี่ยข้างใต้นะแปะ redstone torch ไปสามอันนะครับอันนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับผมอย่างต่อไปเดี๋ยวรออนุภาพหน่อยแล้วกันว่ามันโหดแค่ไหนฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววางรั้วแป๊บหนึ่งครับผมเอาเป็นประมาณตรงนี้ สมมติว่ามันมีซอมบี้บุกมาใช่ไหมแล้วเราก็จะเอาไอ้เครื่องนี้เนี่ยยิงนะครับไหนดูซิมันจะรอดหรือเปล่าวางฮัสไปครับผมเอาเยอะๆเลยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับไหนดูซิเครื่องยิงปืนกลของเราเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนนะครับสาม สอง หนึ่งโยไปดิครับเจ้านี้อ่ะ มันก็จะยิงแบบนี้เลยนะครับผมดูดิซอมบี้นี่คือแบบโดนรัวๆเลยฮะเป็นไงเริ่มตายแล้วเนี่ยผมเป็นอะไรที่แบบยิงรัวจะจัดนะครับไหนดูซิโอ้โหดูดิยิงทีห้าเครื่องอะครับเป็นปืนกลเลยครับผมแต่พวกตัวโตเนี่ยก็คือตายหมดเลยนะครับโอ้โหโหดจัดอะแล้วก็สามารถโยกคันโยกเนี่ยเพื่อหยุดได้นะครับผมเป็นไงโหดจริงอะไรจริงฮะลูกธนูเพียบครับผมยิงออกมาข้างนอกได้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเราตั้งเอาไว้ใช่ปะแล้วก็แบบล่อ monster มาเนี่ยก็น่าจะฆ่า monster ได้เยอะเลยนะครับแล้วก็สำหรับอย่างสุดท้ายเลยนะครับผมมันก็จะเป็นแบบว่ากับดักแบบรั้วเลเซอร์ฮะมาอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นแบบว่าบล็อกเหล็กนะครับผมขึ้นมาสักประมาณอ่ะสี่บล็อกนะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็เว้นไว้นะครับปึ๊บโอเคขึ้นมาสี่บล็อกเหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยเราจะวางเป็นกระจกสีแดงครับผมทำเป็นเหมือนแบบว่าเลเซอร์อะไรเงี้ยเลเซอร์ไฟฟ้าสีแดงนะครับกันไม่ให้เข้าครับผมแล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับสักประมาณสองเส้นโอเคเชื่อมมาถึงตรงนี้เลยแล้วก็อย่างต่อไปฮะด้านบนเนี่ยเราก็จะวางรั้วสีขาวนะครับเป็นอ่า diorite wall นะแล้วก็เป็นปุ่มครับผมปุ่มสีดำแปะรอบๆแบบนี้ฮะโอเคทำไว้สองด้านเลยนะครับและก็อย่างต่อไปถามว่าแบบมันจะทำ damage ยังไงใช่ไหม damage เนี่ยมันก็จะมาจาก magma block นะครับผมเอาไว้ข้างใต้นี้นั่นเองครับขดตรงกลางไว้ใช่ไหมแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วผมซึ่งสังเกตว่าแบบนี้เนี่ยมันจะดูไม่เนียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะแปะเป็นหนา moss carpet ครับผมใส่เข้าไปเลยส่วนไอ้ตรงนี้เนี่ยอ่ามันเห็นใช่ไหมเราจะแบบทำให้มันเป็นดินปกติก็ได้ฮะมันจะได้ไม่เห็นเนี่ยครับผมไหนดูซิรั้วไฟฟ้าของเราเนี่ยครับเดินเข้ามาฮะเจ้านี้อ่ะมันก็จะเจ็บแล้วเนี่ยผมเหมือนแบบโดนไฟฟ้าช็อตอะไรเงี้ยเออค่อนข้างเนียนเลยนะครับผมเอาล่ะและนี่คือแบบวิธีในการปกป้องบ้านนะครับผมแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าเรื่องแปลกๆในเกม Minecraft ครับผมซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า snow golem เนี่ยมันไม่สามารถอยู่ในน้ำได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองสร้างดูนะวาง snow ขึ้นมาสองอันแบบนี้แล้วก็ cursed pumpkin นะครับไหนดูซิปล่อยมันลงมานะครับผมปุ๊บเห็นปะลงน้ำปุ๊บเนี่ยมันก็จะโดน damage แล้วก็ตายนะครับแต่ว่าไอตัวที่สามารถอยู่ใต้น้ำได้เนี่ยมันคือ iron golem ครับผมไหนลองวางดูดิเจ้านี้ปล่อยมันลงใต้น้ำมานะครับปุ๊บอ่าเห็นปะไม่มี damage เลยนะครับผมก็คือแบบอยู่ได้ชิวๆอ่ะอีกพันปีก็อยู่ได้ครับแต่ว่าความแปลกของเกมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชมก็คือ snow golem เนี่ยมันอยู่ใต้น้ำไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันสามารถเสกใต้น้ำได้ครับผมไหนดูซิมันจะจริงหรือเปล่านะครับวางไว้แบบนี้เลยครับผมนี่เห็นปะเสกใต้น้ำได้จริงนะครับแล้วก็ตายครับผมแต่ว่าถ้าเป็น iron golem ล่ะจะเสกใต้น้ำได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือเสกไม่ได้นะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่แบบย้อนแย้งจัดนะครับไอตัวที่เสกใต้น้ำไม่ได้เนี่ยดันอยู่ใต้น้ำได้ครับผมแต่ว่าไอตัวที่เสกใต้น้ำได้เนี่ยมันอยู่ในน้ำไม่ได้นะครับแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมผมไปเจอสูตรในการบินมานะครับโดยที่แบบไม่ต้องใช้อะไรท่าเลยนะครับผมมาไหนดูซิมันจะทำยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเนี่ยเราก็จะ enchant trident ก่อนนะครับซึ่งถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็น riptide ปะที่แบบปาจากน้ำเนี่ยแล้วมันจะพุ่งขึ้นมานะครับไหนดูซิใช่หรือเปล่าวะปาขึ้นมาแบบนี้ครับอ่าโอเคใช่นะครับผมสำหรับวิธีนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบง่ายมากเลยฮะเพียงแค่เราเนี่ยมียาแบบ slow falling นะครับผมแล้วก็ปาไปเลยครับอ่ะตอนนี้คือแบบเราจะตกช้าแล้วใช่ไหมเวลากระโดดเนี่ยมันก็จะค่อยๆตกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าบวกการแบบพุ่งขึ้นมาแหละฮะมันจะกลายเป็นยังไงครับผมสาม สอง หนึ่งพุ่งขึ้นมาเลยครับเจ้านี้อ่ะและนี่คือวิธีในการบินของเราเนี่ยผมเป็นไงก็ถือว่าบินได้นะครับอ่ะสมมติแบบต้องการจะขึ้นต่อใช่ไหมก็แวะลงน้ำนะครับปื้อประมาณนี้แล้วก็พุ่งขึ้นมาดิครับเฮ้ยเฉอนี่แค่นี้เนี่ยแล้วก็บินได้แล้วครับผมเป็นอะไรที่แบบถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะแก้ขัดไปก่อนครับผมสำหรับแบบเวลาที่เราเนี่ยยังไม่มีอะไรท่านะครับมันก็ทำให้เราบินได้เหมือนกันครับผมแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าใน Minecraft Java เนี่ยใบไม้นะครับผมสามารถใส่น้ำเข้าไปได้ครับเนี่ยก็คือเอาถังน้ำเนี่ยมาคลิกขวาแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันก็จะกลายเป็นใบไม้ที่แบบมีน้ำอยู่ข้างในแล้วนะครับไอ้เจ้าใบไม้นี้เนี่ยมันสามารถบอกว่ากันระเบิดได้ด้วยนะครับผมไหนดูซิวางไว้แบบนี้นะครับปึ๊บเอาล่ะแล้วก็เป็นกำแพงแนวตั้งขึ้นมาด้วยครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่ามันกันระเบิดได้จริงหรือเปล่าสาม สอง หนึ่งจุดไปดิครับอ่ะเจ้าวันนี้ครับผมมันก็จะเป็นกำแพงแบบนี้เลยระเบิดไปดิครับตุ้มนี่เห็นปะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณผู้ชมชิวจัดนะครับโอ้โห สุดยอดจริงอะไรจริงว่ะเดี๋ยวลองไปสามลูกแล้วกันฮะจะไหวหรือเปล่ากำแพงใบไม้นี้เนี่ยระเบิดไปเลยครับเนี่ยเห็นปะไม่มีอะไรเลยจริงๆอ่ะรอบๆก็คือแบบไม่พังด้วยนะครับโอ้โหโคตรโกงอ่ะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเนี่ยผมคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเราเนี่ยสามารถใช้ lectern นะกับบาเรลเนี่ยครับผมในการเปลี่ยนทิศทางของไม้ได้นั่นเองครับผมเอาล่ะสมมุติว่าเป็นบ้านหลังนี้ละกันนะผมแล้วก็เราจะวางไม้ตรงนี้ไปครับสังเกตนะครับผมว่าไอ้เจ้าไม้โอ๊กเนี่ยมันจะเป็นทิศทางนี้ใช่ไหมดูจากเส้นนะครับแล้วถ้าเราใส่ lectern เข้าไปแล้วครับผมวางเข้าไปแบบนี้เลยอ่ะสังเกตนะครับว่าลายเนี่ยมันจะเป็นแนวนอนนะครับก็คือแบบเราสามารถนำอันนี้เนี่ยมาใช้ในการตกแต่งได้นะครับผมเหมือนแบบเปลี่ยนทิศทางของลายไม้อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นแนวตั้งใช่ไหมอันนี้แนวนอนนะครับแล้วก็แนวตั้งเนี่ยสลับกันเนี่ยครับผมอ่าใส่เป็นประมาณนี้แล้วกันไหนดูซิมันจะเป็นยังไงครับผมเอาล่ะใส่เข้าไปเป็นไงคุณผู้ชมหลังคาของเราเนี่ยมันก็จะดูมีอะไรมากขึ้นแล้วนะครับซึ่งค่อนข้างเจ๋งเลยครับผมแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเราสามารถใช้เป็นแบบของไม้ spruce ก็ได้นะครับอ่ะอย่างแรกก็วางเป็นปกติก่อนละกันอันนี้ไม้ spruce ใช่ไหมซึ่งลายของมันเนี่ยก็จะเป็นแนวตรงเหมือนกันนะครับแล้วถ้าเป็นบาเรลล่ะครับผมใส่เข้าไปเอ้ยไม่ใช่แบบนี้ดิอันนี้ต้องวางด้านบนนี่หว่าเอาล่ะวางบาเรลเนี่ยไว้ด้านบนแบบนี้นะครับไหนดูลายด้านล่างสิมันจะออกมาเป็นยังไงนี่ไงคุณผู้ชมมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยครับเอ้ยแต่นี้มันแนวตรงกันนี่หว่าหรือว่าต้องวางด้านนี้วะเกี่ยวปะวะเดี๋ยวลองก่อนเออว่ะอันนี้แนวเดียวกันว่ะแต่ว่า texture มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะผมซึ่งก็ใช้ในการตกแต่งได้เหมือนกันฮะเอาล่ะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ